วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสีครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเคลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่ที่ชวนที่ชานควันได้มันเปินสะเทินทอถอยชีวิตชีวาน้องน้าน้อยน้อยรำแล้วจะปล่อยลอย
เทศบาลเมืองกาญจนบุรี ขอขอบพระคุณท่านที่กรุณา ให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2566 ในวันนี้ วันสงกรานต์ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย ที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย จนถึงพุทธศักราช 2500 ทางราชการจึงได้ เปลี่ยนใหม่ โดยกำหนดวันที่ 1 มกราคมของทุกปีเป็นวันขึ้นปีใหม่ เพื่อให้เข้ากับหลักสากลนานาประเทศ นิยมปฏิบัติ แต่อย่างไรก็ตาม แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงวันขึ้นปีใหม่ ประชาชนก็ยังคงยึดถือ วันที่ 13 เมษายนของทุกปี เป็นวันขึ้นปีใหม่ ของชาวไทย สำหรับปีนี้รัฐบาลไทย โดยกระทรวงวัฒนธรรม ได้แจ้งประสานกระทรวงมหาดไทย ผ่านจังหวัด ขอความร่วมมือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดงานประเพณีสงกรานต์ สืบสาน วิถีไทย ร่วมสานใจสู่สากล เพื่อประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทย เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรม ที่จับต้อง ไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโก โดยเป็นคุณค่า สาระของวัฒนธรรมประเพณี และวิถีอัตลักษณ์ ของแต่ละท้องถิ่น ตามภูมิหลังที่แตกต่างกัน โดยประเพณีสงกรานต์ ได้รับการอนุรักษ์
การนั้นถือว่า เป็นประเพณีอันดีงาม ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ตามที่ท่านนายกเทศมนตรีเมือง ได้กล่าวไว้แล้วนั้น ได้สะท้อนให้เห็นถึง ลักษณะของความเป็นไทย ได้อย่างชัดเจน ซึ่งประเพณีสงกรานต์นั้น ก็ประกอบด้วย วันสำคัญ ต่างๆตั้งแต่วันที่ 13 14 15 เมษายน ซึ่งก็เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และวันครอบครัว ตลอดจนเป็นวันขึ้นปีใหม่ ทั้ง3วันที่กล่าวมา ซึ่ง ถือเป็นการสร้างความสุขความสัมพันธ์อันดี ระหว่างสมาชิกในครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง และผู้สูงอายุ ที่ได้ มีโอกาสร่วมทำกิจกรรม เช่นการทำบุญใส่บาตร การสังสรรค์ และกิจกรรมอื่นๆในครอบครัว นั่นถือว่า พวกเราได้ร่วมกัน สืบสานขนบธรรมเนียม ประเพณีอันดีงาม ของไทยไว้ แต่ผมได้ขอความ ร่วมมือทุกท่าน ในการมาเล่นสงกรานต์ ให้พวกเราเล่นสงกรานต์อย่างสร้าง